สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราว หรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง จุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงที่สุดในปี 2026 การจัดอันดับ 26 จุดหมายปลายทางท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงที่สุดในปี 2026 จาก Rough Guides ในปีนี้ได้สะท้อนภาพใหญ่ของภาคการท่องเที่ยวโลกที่ยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และซับซ้อนมากขึ้นกว่าที่เคย ทั้งในด้านความนิยมของผู้เดินทาง ความท้าทายเชิงสิ่งแวดล้อม และยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศในการแข่งขันกันดึงดูดเศรษฐกิจท่องเที่ยวระดับโลก รายชื่อจุดหมายปลายทาง 26 แห่งที่ถูกคัดเลือก จึงไม่ใช่เพียงการจัดอันดับความสวยงาม แต่เป็นภาพสะท้อนของเทรนด์โลกด้านวัฒนธรรม เมืองสร้างสรรค์ ธรรมชาติ และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนพฤติกรรมนักเดินทางไปอย่างสิ้นเชิง บาหลีซึ่งได้ติดอันดับ 3 ของโลกในปีนี้ ยังคงพิสูจน์ตัวตนในฐานะ ไอคอนของการพักผ่อนระดับนานาชาติ ทั้งการมีชายหาดแบบเขตร้อนที่มีเอกลักษณ์ มีศิลปวัฒนธรรมฮินดูแบบบาหลีที่โดดเด่น รวมถึงมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายที่ทำให้ผู้คนจากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาพักใจในทุกฤดูกาล อย่างไรก็ตามในปี 2026 ถือเป็นปีที่บาหลีถูกจับตามองมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะรัฐบาลอินโดนีเซียกำลังเริ่มเดินหน้าผลักดันนโยบายบอลีบิโยนอย่างจริงจังมากขึ้น เป้าหมายคือการกระจายตัวนักท่องเที่ยวออกสู่เกาะอื่น เพื่อลดปัญหาความแออัด และแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อชุมชนท้องถิ่น รวมถึงการยกระดับพื้นที่ใหม่ๆ เช่นลอมบอก ฟลอเรส และสุลาเวสี เพื่อให้มีโครงสร้างพื้นฐานพร้อมรองรับนักเดินทางที่กำลังมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ นอกเหนือจากบาหลี เมืองฮานอยที่ได้ติดอันดับ 9 ในปีนี้ ไม่เพียงเป็นความสำเร็จด้านการท่องเที่ยว แต่ยังเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเวียดนามกำลังถูกยกระดับให้กลายเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เสน่ห์ของเมืองฮานอยมีความลึกซึ้งกว่าแค่ภาพของเมืองโบราณบนถนนแคบๆในย่านโอลด์ควอเตอร์ หรือสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสยุคอาณานิคม ภาพคาเฟ่ท้องถิ่นที่เต็มไปด้วยวัยรุ่นรุ่นใหม่ การเติบโตของธุรกิจสร้างสรรค์ การจัดเทศกาลศิลปะ และการผลักดันพื้นที่วัฒนธรรม ทำให้เมืองฮานอยก้าวสู่ภาพลักษณ์ใหม่ที่มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น ประเทศไทยได้ติดอันดับถึง2แห่งคือกรุงเทพอันดับ 10 และเชียงใหม่อันดับที่ 25 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของประสบการณ์ที่ประเทศเดียว สามารถมอบให้กับนักท่องเที่ยวได้ครบ กรุงเทพยังคงเป็นเมืองที่สะท้อนพลังทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม และไลฟ์สไตล์ได้อย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นอาหารริมทางที่ติดอันดับโลก หรือแหล่งช้อปปิ้งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวระดับพรีเมียม ความอินเทรนด์ของคาเฟ่และร้านอาหารใหม่ๆ ปี 2026 เป็นปีที่กรุงเทพอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านของการพัฒนาเมืองครั้งใหญ่ ทั้งโครงการขนส่งสาธารณะใหม่ การพัฒนาแม่น้ำเจ้าพระยา และการเปิดแลนด์มาร์คด้านศิลปะและการประชุม ทำให้ภาพลักษณ์เมืองชัดเจนมากขึ้นว่าเป็นมหานครระดับโลกที่พร้อมแข่งขันในตลาดท่องเที่ยวคุณภาพสูงมากกว่าจำนวน เมืองเชียงใหม่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่สะท้อนเสน่ห์แบบสงบ ละเอียด และลึกซึ้งกว่า เมืองนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตแบบยั่งยืน ความคิดสร้างสรรค์ และวัฒนธรรมล้านนาที่ถูกตีความใหม่ให้ร่วมสมัยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของคาเฟ่แนวศิลปะ งานคราฟต์ที่ผสมภูมิปัญญาท้องถิ่นกับดีไซน์สมัยใหม่ หรือบทบาทสำคัญของเชียงใหม่ในฐานะเมืองที่กลุ่มดิจิตอลโนแมดจากทั่วโลกได้เลือกเข้ามาอยู่อาศัยกันนานหลายเดือนมากขึ้น หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณมาร์กัสเบรน ได้กล่าว ผมไม่เห็นด้วยที่ฮานอยถูกจัดไว้สูงขนาดนั้น เพราะผมเคยไปอยู่1 เดือนเต็มๆ ตอนที่ได้มีโอกาสไปเรียนแลกเปลี่ยนทำอาหาร มีหลายๆ อย่างที่ทำให้ผมชอบก็จริง แต่ผมอยู่ไม่ได้เพราะการขับรถที่ไม่มีระเบียบ แล้วยังมีเรื่องของเสียงแตร คือบรรเลงกดกันทั้งวันทั้งคืน จนผมต้องไปหาซื้อที่อุดหูมาใส่นอน ผมก็ไม่รู้ว่าคนจัดอันดับเขาได้เคยลองไปเที่ยวมาจริง ๆ หรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณฟิลิปเดเกรา ได้กล่าวว่า ในลิสต์จัดอันดับนี้มันอวยบาหลีเกินไปหน่อย ผมเคยได้ไปเที่ยวที่เดนปาซ่า แล้วยังเจอเรื่องไฟดับถึง2 ครั้งติดๆใน1วัน โดยเฉพาะตอนที่ต้องประชุมออนไลน์ด่วนช่วงตอนบ่ายๆ มันทำให้วันนั้นผมเสียเวลากว่าเดิมไปมาก ผมว่าถ้าจะติดอันดับสูงขนาดนี้ควรพิจารณาเรื่อง ความสะดวกสบายให้หน่อย ไม่ใช่เอาแค่ความสวยของที่เที่ยวมาอย่างเดียว ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเหงียนมินเล ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมดีใจมากที่เมืองฮานอยได้ติดอันดับสูง เพราะผมเกิดที่นั่นและรู้ว่าความสนุกมัน อยู่ในพวกตรอกเล็กๆ มากกว่าสถานที่ดังๆซะอีก โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่ได้เดินกินไข่ดาโกด้าไปตามถนนสายเก่า มันความรู้สึกที่คลาสสิกสุดๆ และผมเชื่อว่าคนต่างชาติรู้สึกเหมือนกันเพราะฮานอยเป็นเมืองที่ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณบินฮาคิม ได้กล่าวเอาไว้ ผมว่ามาเลเซียโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ประเทศของเราเดินทางไปเที่ยวง่าย เพราะเมืองกับเขตธรรมชาติก็อยู่ไม่ไกลกันมาก เวลาผมเครียดจากงานในกัวลาลัมเปอร์ ผมก็จะขี่รถไปที่คาเมรอน ใช้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง เพราะการที่เราได้ออกไปเที่ยวในที่สวยๆในช่วงเวลาของวันหยุด มันไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณเหงียนกวางดุง ได้กล่าว เมืองอย่างดานังน่าจะติดอันดับไปด้วยนะ เพราะมันเป็นเมืองที่มีความสมดุลของชีวิตได้ดีจริงๆ ทำงานในตอนเช้า เย็นๆก็ลงไปเดินชายหาด หรือจะไปกินหมึกย่างริมถนนก็ได้ และตอนนี้เพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวต่างชาติก็เริ่มจะเข้ามาอยู่ยาวกันเยอะมากขึ้น เพราะค่าครองชีพที่ยังไม่แพง ถ้ามีการจัดอันดับครั้งหน้าผมหวังว่าเมืองดานังจะได้ติดอันดับกับเขาบ้าง และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณอีวาเฮลมอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่า ฉันชอบเมืองไทยนะ แต่ก็ไม่เห็นด้วยว่ามันจะเหมาะกับทุกคน เพราะในบางพื้นที่ของกรุงเทพมีคนเยอะมาก และดูวุ่นวายกันสุดๆ ฉันเคยต้องยืนรอแท็กซี่นานเป็นชั่วโมง โดยเฉพาะตอนที่ฝนตก ทุกอย่างจะหยุดนิ่งจนฉันรู้สึกว่ามันเครียดแทนที่จะเป็นทริปผ่อนคลาย ถ้าคนไม่คุ้นกับเมืองที่วุ่นวายมากๆ ก็อาจรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่หากต้องมาเที่ยวที่นี่ ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ในปี 2026 ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเป็นภูมิภาคที่โลกยังคงจับตามอง โดยอินโดนีเซียกำลังเดินหน้าทางธรรมชาติ และนโยบายการกระจายตัวของเมืองรอง เวียดนามก้าวขึ้นเป็นดาวเด่นด้านวัฒนธรรม และไทยยังคงเป็นประเทศที่มีความครบเครื่องที่สุดในภูมิภาค ทั้งด้านเมืองใหญ่ เมืองรอง วัฒนธรรม อาหารและประสบการณ์ที่หลากหลาย จนยากที่หาใครขึ้นมาแทนได้ในตอนนี้ หากผมแปลหรือทำเนื้อหามาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ